สมกับสโลแกนที่บอกว่าปุ้ยอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มนะฮะสำหรับปุ้มปุ้ยพรรณทิพานะฮะภรรยาสุดที่รักนะฮะของนักร้องหนุ่มกวินท์ดูวาลนั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าขนลุกครับคุณผู้ชมเพราะเธอเองเนี่ยนะฮะจัดของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับสามีอีกแล้วครับครั้งนี้เนี่ยเป็นรถหรู Porsche นั่นเองนะฮะเรียกว่าขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินของจริงเลยครับคุณผู้ชมที่มีราคาเนี่ยครับสูงเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกว่าฟินฟินฟินของจริงครับคุณผู้ชมโดยเธอเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพและก็คลิปวิดีโอเนี่ยฮะลง อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอครับพร้อมกับระบุบอกว่าขอรวบของขวัญวันวาเลนไทน์วันเกิดครบรอบทีเดียวเลยนะฉันจะไปทำงานหาเงินมาอีกค่ะรอฉันหน่อยนะคะชอบไหมคะที่รักและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็แท็กไปที่ ไอ จี ของกวินนั่นเองครับคุณผู้ชม แฮชแท็กปุ้ยอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มและก็แฮชแท็กสามีข้าต้อง Cayenne ครับท่ามกลางคนบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายไม่หยุดครับทั้งแสดงยินดีแล้วก็แซวว่าซื้อไม่หยุดสุดปังของจริงครับคุณผู้ชมและก็ต้องบอกว่าคู่นี้เองเนี่ยนะฮะก็มีอะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์กันตลอดนะฮะอย่างช่วงปีที่แล้วที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามนะครับช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนักร้องหนุ่มกวินเนี่ยก็เพิ่งจะซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงทำเซอร์ไพรส์ภรรยาแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับปุ้มปุ้ยเองก็ทำเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันแบบจัดหนักไม่น้อยหน้ากันเลยครับคุณผู้ชมด้วยการปิดหนี้บ้านกับธนาคารเป็นจำนวนเงินกว่าเนี่ยสิบสองล้านบาทเลยนะครับก่อนที่จะส่งสลิปการโอนเงินเนี่ยไปให้คุณสามีทางไลน์นั่นเองนะฮะเรียกว่าเซอร์ไพรส์กันไปแล้วก็เซอร์ไพรส์กันมานะฮะต่างคนเนี่ยโอ้โหก็ต่างส่งความสุขให้กันนะฮะแล้วก็มอบความสุขให้กันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของปุ้มปุ้ยและก็กวินที่เอามาฝากให้กับคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ